บางเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ เรื่องใหม่ๆอ่ะมันไม่ได้เกิดจากผู้นำแต่เกิดจากคนที่รู้ผลกระทบ ประเทศไทยก็มีคนเก่งๆเยอะเนาะแต่ว่าขาดโอกาสระบบราชการหลายแห่งแทนที่จะเป็นตัวส่งเสริมเนาะอาจจะเป็นอุปสรรค หรือในกรณีของ Metaverse อะมันเป็นจินตนาการจะไม่มีความเป็นกายภาพเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ อาร์ วี อาร์ เรื่องของ เอ ไอ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยนอกจากจะทำกิจกรรมในโลกดิจิทัลนั้นแล้วเนี่ยยังสามารถไปใช้ชีวิตร่วมกันในโลกดิจิทัลนั้นได้อีก แต่ว่าจินตนาการอันนี้เนี่ยจะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหน ประสบการณ์นั้นเนี่ยคนเข้าไปแล้วมีความคุ้นเคยไหม ได้รับคุณค่าแค่ไหน อย่างตัวอย่างถ้าเราไปมองที่คนรุ่นใหม่ๆ ที่เล่นเกมเป็นกิจวัตรเขาก็มองว่าอันนี้คล้ายๆกับเกมที่เขาเล่นงั้นการที่ไปใช้ชีวิตในนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลย แต่สำหรับคนยุคเก่า อย่างเช่นพวก Baby Boomer บอกว่าเอ้ยจะไปใช้ชีวิตในนั้น ก็อาจจะไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันตรงกับธรรมชาติของเขา หรือเขาเคยชิน เพราะฉะนั้นเนี่ยจินตนาการเหล่านี้เนี่ยมันเหมาะกับกลุ่มคนแบบไหน รุ่นไหนนะเขาสามารถที่จะไปใช้ประสบการณ์ตรงนั้นได้จริงหรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่กับการยอมรับของคนในแต่ละกลุ่ม แต่ผมก็เชื่อว่าในอนาคตโลกใหม่แบบ Metaverse จะได้รับการยอมรับจากคนรุ่นใหม่มากขึ้นมากขึ้นนะมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงมาก ก่อนที่จะมีจินตนาการเนี่ยมันก็ต้องมาจากความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยีก่อน เทคโนโลยีในโลกยุคหน้า มันเอื้อให้เกิดอะไรขึ้น มันมีองค์ประกอบหรือมีผลกระทบที่จะทำให้เกิดโลกในลักษณะแบบไหน พอเรามองว่านี่คือความสามารถของเทคโนโลยี เราถึงจะมาจินตนาการ ด้วยเทคโนโลยีแบบนี้ ด้วยประสบการณ์ที่เราจินตนาการขึ้นมาแล้วเนี่ยคนจะเปลี่ยนพฤติกรรมแบบไหน แล้วจะเป็นที่ยอมรับได้ดีมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นผมก็คิดว่าความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเทคโนโลยีและเข้าใจถึงผลกระทบของมันเนี่ยสำคัญมาก ผมว่ามัน มันขึ้นอยู่กับคนนะ ขึ้นอยู่กับความสนใจ และขึ้นอยู่กับลักษณะของแต่ละคน ว่าเขาชอบที่จะศึกษาติดตามเรื่องใหม่ๆ แล้วก็ ชอบที่จะจินตนาการไปมากน้อยแค่ไหน แต่ละบุคคลแต่ละบุคลิกก็จะไม่เหมือนกัน บางคนชอบอะไรที่มันเป็นความชัดเจน แต่บางคนก็ชอบอะไรที่มันมีความคลุมเครือ ซึ่งจริงๆแล้วจินตนาการก็เกิดจากความคลุมเครือนี่แหละ แต่เป็นความคลุมเครือที่มันมีหลักอะไรบางอย่างรองรับอยู่ แต่ความคลุมเครือจะเกิดเป็นความชัดเจนก็ต่อเมื่อความคลุมเครือนั้นเกิดเป็นบริการที่มีการยอมรับมากขึ้นมากขึ้น ความคลุมเครือนั้นถึงจะชัดเจนมากขึ้นมากขึ้น จินตนาการมันไม่ใช่วิสัยทัศน์ ที่สักทีเดียว วิสัยทัศน์บางทีเราบอกว่าเออเราอยากจะเห็นธุรกิจเราเป็นแบบไหน เราอยากจะเห็นธุรกิจเราทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่ธุรกิจเราจะเป็นในสายตาลูกค้าคืออะไร แต่ว่าจินตนาการอ่ะผมคิดว่ามันต้องจินตนาการ ในเชิงของผลกระทบต่อมนุษยชาติ ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันมีผลกระทบกับมนุษยชาติยังไง หรือมันจะทำให้มนุษยชาติเปลี่ยนไปยังไง คือการที่เรามองปัญหาเป็นปัญหาเชิงซ้อนแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราตั้งโจทย์ พอโจทย์มันใหญ่พอทำให้จินตนาการของเราเนี่ยมันใหญ่พอ ถ้าเป็นวิสัยทัศน์เนี่ยมันก็จะเกิดจากผู้นำในองค์กรนะ แต่ถ้าเป็นจินตนาการเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องเกิดจากผู้นำก็ได้ บางเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ๆเรื่องใหม่ๆอ่ะมันไม่ได้เกิดจากผู้นำแต่เกิดจากคนที่รู้ผลกระทบรู้ผลกระทบของเทคโนโลยี แล้วไป จินตนาการให้มันเกิดผลในมุมที่ทำให้พฤติกรรมคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหรือในมุมที่จะไปแก้ปัญหาองค์กรก็จะมองไม่เห็นอนาคต อาจจะอยู่กับปัจจุบันได้หรืออยู่กับสิ่งที่คนอื่นเขาคิดออกมาให้ได้แต่ถ้าองค์กรอยากที่จะติดตามสิ่งใหม่ๆได้ ผมคิดว่าสิ่งใหม่ๆเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นกับความคิดหรือประสบการณ์ของคนรุ่นใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็น digital native เคยชินกับโลกยุคใหม่ๆพวกนี้อาจจะคิดอะไรที่ไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำก็ได้ และพวกนี้เนี่ยจะกระตุ้นให้เกิดจินตนาการต่อเนื่องได้ ในหลายๆองค์กรเนี่ยก็ต้องส่งเสริม นะครับความคิดใหม่ๆ แล้วก็ส่งเสริมให้มันมีความคิดใหม่ๆจากคนรุ่นใหม่ๆ แล้วก็ส่งเสริมให้มีคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย สามารถทดลอง อะไรแปลกๆใหม่ๆได้ โดยที่ไม่ถือว่ามันเป็นสิ่งผิดหรือเป็นสิ่งถูก ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าสำคัญครับ คือหลาย ๆ ประเทศที่เราดูเนี่ยไม่ว่าประเทศในแถบนี้นะ อย่างประเทศจีน อินโดนีเซีย เวียดนามเนี่ย เราจะเห็นว่าผมยกตัวอย่างจีนเนี่ยตอนที่มีการเอา เอ ไอ นะชื่อ AlphaGo เนี่ยที่ใช้ Deep Learning ไปแข่งขันกับแชมป์โลกโกของเกาหลี แล้ว AlphaGo ซึ่งเป็น เอ ไอ เนี่ยชนะแชมป์โลกได้ ประเทศจีนตื่นเต้นมากเลย แสดงว่า เอ ไอ มันเก่งขนาดที่มันจะชนะคนที่มีจินตนาการได้ จีนก็เลยตั้งเป้าว่าจีนจะต้องเป็นผู้นำทางด้าน เอ ไอ ภายในปี สองพันสามสิบ การที่เขามีผู้นำที่เข้าใจเทคโนโลยี มี vision อันนี้ไม่ใช่จินตนาการนะ แต่นี่คือ vision และวิสัยทัศน์เลยว่าเขาอยากจะไปทิศทางนี้ ก็ทำให้ประเทศจีนเนี่ยเปลี่ยนพยายามที่จะชักจูงคนที่เก่งด้าน เอ ไอ เนี่ยจากทั่วโลกเลย เข้าไปอยู่ในจีน แล้วมี incentive ที่จะให้คนเหล่านั้นเนี่ยทำงานทางด้าน เอ ไอ ในจีนนะครับหรือประเทศอินโดนีเซีย ก็เช่นเดียวกัน อินโดนีเซียจะเห็นได้ว่าโอ้มองเหมือนกับว่าอินโดนีเซียไม่น่าจะทันสมัยเท่าประเทศไทยเนาะแต่ว่าด้วยผู้นำที่แบบ ก้าวล้ำไปในระดับ global คือแบบว่าสนใจ global issue มากขึ้น ก็มีผู้ประกอบการ ในประเทศอินโดนีเซียเองได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นอย่างดี แล้วก็มีสตาร์ทอัพ ดีๆในอินโดนีเซีย แล้วมันเป็นระดับยูนิคอร์นเนี่ยหลายตัว ได้รับการส่งเสริมให้ไปร่วมมือกับ global company ก็ไปร่วมทุนกับ Google โดย Google เอาเทคโนโลยีเข้ามา แล้วก็มีความร่วมมือกันระหว่าง Google กับ Gojek เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีของ Google เนี่ยก็สามารถที่จะไปเสริมเทคโนโลยีของ Gojek ได้ หรือประเทศเวียดนามเองเนี่ยคือจะเห็นได้เลยว่า บริษัทเวียดนามเนี่ยหรือคนเวียดนามมีความกระตือรือร้นเรื่องเทคโนโลยีสูงมาก แล้วเราเห็น tech company ในเวียดนามหลายบริษัทที่มีการพัฒนาไปแบบใหญ่โตกว่าประเทศไทยเยอะมาก อันนี้ก็จะเห็นเทรนด์ว่าทั้งรัฐบาลและภาคเอกชนเองเนี่ยมีความตื่นตัวเรื่องนี้มาก แต่ของเราเนี่ยทางภาครัฐเองผมคิดว่าอาจจะยังล้าหลัง เพราะว่า มุมมองวิธีการเนี่ยเรายังมองในรูปแบบเดิมค่อนข้างเยอะ ก็เชื่อว่าคนรุ่นใหม่ๆ ถ้ามีโอกาสเข้าไป หรือภาครัฐเปิดให้เอกชนไปร่วมทำงาน หรือภาครัฐเอื้อให้เอกชน เอกชนเอื้อให้รัฐภาครัฐนะครับ แล้วก็มีผู้นำที่เข้าใจผลกระทบของเทคโนโลยีเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยก็สู้ได้ คือประเทศไทยก็มีคนเก่งๆเยอะเนาะแต่ว่าขาดโอกาสระบบราชการหลายแห่ง แทนที่จะเป็นตัวส่งเสริมเนาะอาจจะเป็นอุปสรรค เพราะว่าวิธีคิดระเบียบขั้นตอนต่างๆของระบบราชการเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคกับการพัฒนาไปสู่อนาคตนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับประเทศไทย เป๋าตังก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ถือว่าเอกชนกึ่งรัฐแหละร่วมมือกัน แต่นี่ก็เป็นหน่วยงานตัวอย่างนะ เพราะมันเป็นเรื่องของกระทรวงการคลังนะ กระทรวงการคลังก็ถือว่ามีความคิดมีบุคลากรที่ค่อนข้างก้าวหน้า แล้วก็มีความเข้าใจในเทคโนโลยีพอสมควรระดับหนึ่ง แต่ถ้าเรามองในภาพรวมหลายๆกระทรวงเนี่ยก็คิดว่าถ้าทำได้อย่างกระทรวงการคลังนะครับ มีความรู้ความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีแบบกระทรวงการคลังประเทศก็จะไปได้ครับ สิ่งที่เอกชนทำสิ่งที่ภาครัฐรู้สึกว่าจะต้องปรับปรุงมันเกิด แล้วเราเห็นความพยายามตรงนี้ ว่ามีความพยายามที่จะทำให้เกิด Digital Government มีความพยายามที่จะทำให้การบริการของรัฐเนี่ยมีความทันสมัย แต่ความพยายามมันไม่พอ เพราะว่ามันมีข้อติดขัดเยอะ ถ้าเรากระจายโครงสร้างว่าแต่ละหน่วยงานก็ไปหาวิธีให้บริการเองตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ยากที่จะปรับเปลี่ยน แต่ถ้าเรามองว่าเราจะทำยังไงให้บริการของรัฐไปสู่ประชาชน โดยเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง เป็น Citizen Center ทำไมคุณไม่ร่วมมือกันแล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ คืออะไรหลายๆอย่างเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทันที หรือมันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจและการสั่งงาน แต่มันเกิดจากความเข้าใจและการวางแผน และการปรับเปลี่ยนโครงสร้างและระเบียบแบบแผน คือ ซี ไอ โอ ภาคเอกชนเนี่ยเขาก็จะโฟกัส ส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสในหน่วยงานในองค์กรของเขาในธุรกิจของเขาใช่ไหมครับ มีน้อยหน่วยงานมากที่จะบอกว่าเออจะมาทำอะไรให้เกิดผล หรือว่าโอเคสตาร์ทอัพบางส่วนที่มีความตั้งใจดีก็อยากจะทำอะไรให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้กำลังของสตาร์ทอัพมีพอหรือเปล่า จริงๆ ซี ไอ โอ ภาครัฐเนี่ยเป็น ซี ไอ โอ ที่ เข้าใจเทคโนโลยีเข้าใจ Impact และต้องการเปลี่ยนประเทศ หรือมันเป็น Connection คือผมยังไม่เห็นถึงขั้นว่า มีความสามารถพิเศษอะไรที่จะดันให้ภาครัฐเนี่ยก้าวไปอีกหลายๆขั้นได้ Chief Information Officer ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมาจาก Chief Information Officer อย่างเดียวนะ อาจจะมาจาก ซี อี โอ ก็ได้ อาจจะมาจากผู้นำประเทศก็ได้ จริงๆผมก็คาดหวังจากผู้นำประเทศค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราไปฟังผู้นำประเทศหลายๆประเทศเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะที่ผมชอบฟังมากที่สุดอ่ะ แล้วอยู่ใกล้บ้านเราก็คือสิงคโปร์ เวลาเขาออกมาพูดรู้สึกเออรู้จริงเว้ยทำจริงเว้ยแล้วก็เขาสามารถที่จะ reinforce สิ่งที่เขาอยากจะทำให้มันเกิดผลลัพธ์ได้ แต่ในประเทศไทยเรายังไม่ค่อยเห็น เอออะไรที่มันเป็น message จากภาครัฐ จากผู้นำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ความรู้หรือความเข้าใจตรงนั้นเนี่ยผมก็ดีใจที่มีบุคคลที่อยู่ในภาครัฐเนี่ยออกมาพูดได้ ตรงประเด็น มันต้องเป็น ผู้นำ ระดับสูงของประเทศแหละที่จะต้อง คิดเข้าใจ แล้วเปลี่ยนแปลงทั้งโครงสร้าง วิธีคิดระเบียบแบบแผนต่างๆให้เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างแท้จริง